สวัสดีแต่เท้า ขายดี เชียงใหม่ห้าร้อยโหลลำปางสามร้อยลำพูนสองร้อยห้าสิบแพร่อย่างละร้อยห้าสิบปากน้ำโพร้อยหาดใหญ่เจ็ดร้อยสตูลร้อยอุบลโคราชสามร้อยขอนแก่นสี่ร้อยเวียงจันทร์หกร้อย ถึงเวลาแล้วครับแต่เท้า
โคคาโคลาเป็นเครื่องดื่มที่ชื่นใจจริงๆ
ยาปุ๋งยาปุ๋งยาปุ๋งสำหรับบำรุงคนผมไม่มี หัวล้านอย่ามัวน้อยใจเขาจะว่าเราได้ว่าหัวล้านไม่ดี ใช้ยาปุ๋งบำรุงเข้าสี่เช้าขยี้เย็นขยี้ผมจะมีงอกงามหญิงจะถามว่าคุณพี่ทำไมผมถึงได้มี บอกเขาสิพี่ใช้ยาปุ๋งยาปุ๋งยาปุ๋ง
อ่ะรีบไปนะ